สวัสดีครับ FC โอ้โหดูฮะมะม่วงมันร่วง ลมแรงมากดูดิครับฟ้า ดำไปหมดแล้วฮะลมก็แรงครับ FC โอ้โหแรงมากๆครับ โอ้อย่ามีลมเลยครับจะที่ทางปลอดเป่าไว้แล้วครับ อย่าให้มีลมเลยตกก็ตก น่ากลัวมากครับลม หมดพัดกระจุกกระจุย ลมแรงมากแล้วลมมาทางนี้ด้วยดีนะบ้านป้าผมบังไว้หน่อย ถ้าไปบังไว้แย่แน่ๆ นี่ฮะท้องฟ้ามืดฟ้ามัวดินมาหมด มะม่วงก็ร่วงหมดนะครับ หมดดูนี่นะพัดมาปล่อยไว้ก่อนครับ นี่ดูมะม่วงร่วงครับ FC นู่นเต็มตะกร้ามันโต๊ะ นี่ร่วงเต็มเลยครับ ลมแรงมากครับ โอ้ยพัดไปไหนก็ไปเถอะครับ สติทางปัดเป่าไปไกล ไปที่อื่นเถอะตกก็ตกอย่ามีลม นะ ท้องฟ้าโอ้โหน่ากลัวมาก วันจันทร์ก็ตกมา จังนองทั้งวันแล้วเว้น โอ้ ตกมาวันอาทิตย์วันฮะวันจันทร์เว้นวัน วันนี้วันอังคารเอาอีกแล้วครับหมามืดตึ๊บ นี่ครับ FC อย่ามีลมเลย ปัดเป่าให้เงียบไปแล้ว ไปนู่นนะพัดไปชลบุรีไปอะไรนู่นนะครับ ไปไกลๆไม่ชอบเลยครับฝน นะคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ FC ถ่าย FC ดูลมแรง มะม่วงเรื่องร่วงกระจุกกระจายกระเจยหมด โอ้ตาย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 ลมแรงเกิน น่ากลัวครับ คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ FC ทุกคนทุกท่านสวัสดีครับฝากช่องพรชัย หมูกระทะด้วยนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้หน่อยนะครับฝากไปด้วยนะครับช่องเล็กๆนี่ครับ